สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศดอกไม้สวยๆ บ้านเรือนไทยวิวภูเขาสวยงาม มาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ เป็นบรรยากาศช่วงค่ำๆนะคะ หกโมงแล้วค่ะ ของวันที่สิบค่ะ ก็เก็บบรรยากาศดอกไม้สวยๆอยู่แถวบ้านนี่แหละค่ะ บรรยากาศเย็นสบายสดชื่น มีลมพัด วิวภูเขาสวยงาม เอามาให้เพื่อนๆรับชมช่วงค่ำๆนะคะ รู้สึกว่าฝนจะลงเม็ดหน่อยๆนะคะเนี่ย ดูลมเขาจะพัดต้นทุเรียน บรรยากาศ ลมพัดโปรยปอยเหมือนฝนจะปอยหน่อยๆด้วยล่ะนี่ รู้สึกว่าโดนหัวหน่อยๆแล้ว ฝนลงเม็ด เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆรับชมนะคะ รู้สึกว่าเจ้าของบ้านเขาจะฉีดหญ้านะคะเนี่ย หญ้าจะไม่เขียว หญ้าตาย น่าจะใช่แหละ เก็บบรรยากาศความสวยความงามอยู่แถวบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยก็อยากจะพูดภาษาอีสานใส่หมู่เจ้าเหมือนกันเด้อ ข้อยก็เว้าไปเด้อนั่นเนี่ย เว้าภาษาอีสานผสมไทยหน่อย นี่ เอาบรรยากาศดอกไม้สวยๆ อีสานผสมไทยนิดนึง สวยงามไหมคะ ด้วย เขาจะมีสีขาวๆปนๆกันด้วยเนาะ ด้วย อืม เพิ่งสังเกต เขาจะมีสีขาวปนด้วย สวยงามเลยดูสิ นู่น ดอกไม้นี่ก็มีสปริงให้ด้วยนะ เวลารดน้ำนู่น สปริงเขาอยู่ฝั่งทางนู้น ดอกไม้สวยๆ โดนฉีดยาอยู่แล้วแหละเนี่ย กิ่งนี้ตาย โดนฉีดยา เพราะว่าหน้านี้หญ้ามันจะเขียว พอหญ้าเขียวแล้วเจ้าของสวนเขาก็จะฉีด สวยงาม จะมีวิวภูเขาให้เพื่อนๆรับชมด้วย มีดอกไม้สวยๆงามๆ ตอนนี้รู้สึกว่าฝนลงเม็ดหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปสักหนึ่งคลิปสองคลิปก่อน จนเดินทางกลับบ้าน ถ้ายังไม่ได้ตกหนัก เขาแค่ไปปล่อยเฉยๆ จะพาเดินชมดูบรรยากาศตรงนี้แหละ ไม่ได้เดินไปไหนไกล อยู่กับดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆรับชมนะคะ เอาคลิป stream นะ เอาคลิป stream หน่อย ดู นี่สปริงสปริงรดดอกไม้ต้นไม้สบะ ทั้งแถวเลย สวยงาม ดอกไม้เขาก็จะผสมเหลืองขาว นู่นน่ะ ผสมเหลืองขาวสวยงามสง่า เก็บบรรยากาศดอกไม้สวยๆ บ้านเรือนไทยอยู่ด้านหน้าวิวภูเขาก็อยู่ข้างหน้า ตอนนี้ฝนก็รู้สึกว่าปล่อยๆลงเม็ดแล้วนะคะ บรรยากาศเย็นสบายสดชื่น เพื่อนๆคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์เก็บไว้ดูนะคะ จะขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ดูดอกไม้สวยๆ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวค่อยต่อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ